อะไรอะ อะไรอะ ลอยอยู่นั่นน่ะ ย้ายมาตรงนี้มี เพื่อนยิงด้วยนะฮะ ทีมงานสายล่าโอ้ไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ปากขึ้นหน้า <laughs> ตัวน้อยตัวน้อย คัดไซส์ใช่ไหม จัดไป ยังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อมนะ กำลังจะหันเอี่ยวข้าง13มาลุ้นดูกันอีกทีนึงครับพี่น้อง <coughs> ป่าเนี้ยวันนั้นที่ยิงได้ตรงนู้น9 โลครึ่งนะครับ ป่านี้แหละลุ้นดูกันวันนี้จะมีตัวใหญ่อยู่ป่ะ ลองดูถ้ามันขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตรงไหนเดี๋ยวค่อยพายเรือไปหามัน นั่งดูตรงนี้ไปก่อนครับ เมื่อกี้ขึ้นอยู่นะตรงนี้ ย้ายมาตั้ง เรือตรงนี้นะครับ น้องเขาขึ้นอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ผมนั่งอยู่นั่น เลยย้ายมาทางนี้นะลุ้นดูกันครับ เห็นใหญ่ๆขึ้นตรงต่อดำๆกลาง ลุ้นดูว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ ลมมาอีกแล้ว ตัวนี้หลังสีชมพูเลยพี่น้อง แล้วทำไมผมไม่ยิงวะ <laughs> มัน คือมันขึ้นแล้วมันก็ไม่ลงนะมันหันหลังให้ผมอะ ผมเลยไม่ยิงนะเมื่อกี้นะ โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลยครับหลังสีชมพูโด้เลยดูนะ ตัวนี้มี10 โลแน่นอนนะ ลุ้นดูกันนะครับโน่นมือปืน2ท่านฝั่งนี้1ท่าน <laughs> ลุ้นดูกันว่าใครจะได้ลั่น นั่งจอบกันปลาผุดนะฮะ พี่น้องเลยหมดแต่พูดอะ ขึ้นอยู่นู่น เอาหลังสีชมพูเดียวนะ นั่งรอดูไอ้หลังสีชมพูนะครับตัวใหญ่ดีอะ ใหญ่มาก โคตรตื่นเต้น ขอลุ้นดูกันครับ ลมพัดแรงแท้เนาะ อะไรอะ อะไรอะ ลอยอยู่นั่นน่ะ อะไรอะ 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 โดนไหมน่ะ มันยังไม่รู้ตัวหรือเปล่า เมื่อกี้มันยังลอยขึ้นมาเห็นอยู่ไหมพี่น้อง ไม่โดนเหรอ เฮ้ย โอ้ หลังสีชมพูผมอ่ะ ดีนะมันไม่ตื่นนะ โอ้ น้องเลย ยิงเสร็จแล้วลอยโชว์ตัวอีกนะ เอาไหมพี่น้องเอาไหมมันยังไม่ตื่นหรอก ใจเย็นๆครับ ลุ้นดูกันครับมันจะขึ้นตรงไหนอีกนะ มีสองตัวนะครับไอ้หลังสีชมพูเนี่ย มีตัวที่ผมยิงนี่แล้วก็มันจะมีขึ้นตรงนู้นอีกตัวนึงนะ โดนครับโดนครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วบัดเนี่ยอย่าหลุดเด้ออีพ่ออีแม่ ถูกใจคักใจแน่ อีชมพูองตังอ่ะ คือนิ่งว่ะ เฮ้ย อย่าหลุดเถอะ วิ่งวิ่งให้ดีใจหน่อย1 2 3วิ่ง ไม่วิ่งเลย นู่นนู่นนู่นโดนอยู่ครับโดนอยู่ อู้นู่นครับติดอยู่นู่น เห็นบ่เห็นบ่ นู่นนู่นนู่นโดนอยู่ครับโดนอยู่ อู้นู่นครับติดอยู่นู่น เห็นบ่เห็นบ่ อู้ยังไกลเลยพี่น้องตัวนี้10 โลอัพ กายยักษ์ สีชมพูอ่องตองเลย ยิงบัตรแรกไม่โดนนะครับพี่น้อง นัดที่2นะครับเนี่ย ขึ้นให้ยิงอยู่นะครับมันมีอีกตัวนึงนะอยู่ตรงนู้นนะ ทำไงวะ มัดไว้ตัวนี้ก่อนตัวนี้มัดไปก่อนนะ แล้วก็ขึ้นกระสวยรอยิงอีกตัวนึงไหม เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอากระสวยก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้มันไม่ขึ้นก็ได้ซ้ำตัวนี้นะ ใหญ่เกิน ยิงกระโดดต้มเลยครับ รอดูอีก5 นาทีนะครับมันจะมีอีกตัวนึงขึ้น ไกลๆทางนู้นนะ ถ้ามันไม่ขึ้นแล้วเรา ค่อยยิงซ้ำตัวนี้ พันอยู่นี่นะครับแล้วมันขึ้นจิบน้ำแล้วค่อยจะซ้ำมันเนาะ มันจะขึ้นช้าๆเหมือนกันเลยตัวนู้นนะว่ามันตัวใหญ่นะครับน้อง นี่ตัวนี้ไม่ใหญ่นะ ไปไหนแล้วเนาะ ตัวน้อย มันจะมีตัวใหญ่ขึ้นนะจน ไซส์ประมาณตั้ง 7-8 โล ซ้ำ ซ้ำแล้ว เดี๋ยวมันไม่ได้ตัว ลงน้ำออกดีกว่าครับ ชัวร์ๆไว้ก่อนเนาะ โอ้ยยังใหญ่ ไปพี่น้องลงมาปลาก่อน ตรงนี้น้ำไม่น่าลึกนะ เดี๋ยวอย่างลึกนะ ถ้ามันลึกก็ เดี๋ยวเอา ชูชีพ น้ำกลางคอนี่แหละโอ้ ยินแรงหลาย ใหญ่มากเลยพี่น้องกายตัวนี้ เอาที่เคยได้มาตัวนี้ใหญ่สุดแล้วมั้ง พี่น้อง หลังสีชมพู นี่แหละ มันมีอีกตัวนึง จัดไปครับ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย พายเรือกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลงานอยู่บนฝั่งด้วยนะฮะ บนเรือมันแคบพี่น้อง เปียกน้ำว่ะ ไม่ได้ตกเรือนะ เดี๋ยวลงเอาปลา แจ๋ว <laughs> นี่ครับวันก่อนได้ว่าใหญ่แล้ว นี่ใหญ่กว่าอีกครับ สุดยอดพี่น้อง กาย ใหญ่จริงๆ จัด ถัง75 ลิตร ยาว สุดหางสุดเลย วู้โคตรใหญ่